อุษาเทวีเปิดประตูรถก้าวออกไปก่อนที่บูชิตจะปลดเกียร์ว่าง เดินไปเรื่อยๆโดยไม่หันมามองบูชิตอีกเลย บูชิตตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จึงเคลื่อนรถตามไปอย่างหลอนใจ เขาชะลอรถ แล้วเชิญหญิงสาวให้ขึ้นรถ แต่หญิงสาวไม่ตอบ เชิดหน้าเดินไปอย่างไม่แยแส จะเดินไปถึงไหนเจ้าหญิง ขึ้นรถเสียเถอะ บูชิตวิงบอล อุษาเทวีไม่ตอบ และไม่ยอมหันมามองเช่นเคย บูชิตขับรถชะลอจนอ่อนใจ เรียกให้หญิงสาวขึ้นรถ จนรู้สึกท้อ จึงเร่งเครื่องปล่อยให้รถวิ่งไปด้วยความเร็วสูง จนลับตาไป เปล่า อุษาเทวีไม่ร้องสักคำ คงเดินทอดน่องไปเรื่อยๆท่ามกลางความเปล่าเปลี่ยวและเงียบ อุษาเทวีโกรธที่เขาหยุดรถข้างทาง แล้วจะพูดเรื่องความรัก หรืออาจจะกระทำไม่ดีไม่หลายก็ได้ หญิงสาวรู้สึกว่าเป็นการดูหมิ่น คล้ายเธอเป็นผู้หญิงข้างถนน เธอจึงตัดสินใจลงจากรถ และเดินรอคอยเผื่อจะมีรถผ่านมา แล้วจะขอโดยสารเข้าเมือง ถ้าไม่มีรถเลยก็จะแวะหมู่บ้านแรกที่พบ ขอพักสักคืน รุ่งเช้าจึงจะเดินทางเข้าเมือง ดังนั้นเมื่อบูชิตเร่งรถพุ่งปราดหายไปในความมืด เธอจึงไม่ตื่นตระหนก ท้องถิ่นนี้ตั้งแต่อำเภอปราสาท จนถึงเมือง เธอคุ้นเคยกับชาวบ้านเป็นส่วนตัวมากหน้าหลายตา ที่รู้จักผิวเผินก็มีไม่น้อย แค่จะขอพักสักคืน คงไม่มีอะไรยุ่งยาก บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้ รู้จักมักคุ้นกันข้ามตำบลข้ามอำเภอ ยิ่งเป็นคนที่ทำมาค้าขายด้วยแล้วเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างกว้างขวาง ในท้องถิ่นนี้ไม่มีใครรังแกแน่ นอกเสียจากจะเป็นคนแปลกหน้า อุษาเทวีคิดอย่างนี้ จึงเดินทอดน่องไปเรื่อยๆอย่างไม่สะทกสะท้าน เกือบ1 กิโลเมตร หญิงสาวจึงพบรถเขาจอดอยู่ข้างทาง และตัวเขา ลงมายืนขวางหน้าไว้ บอกแกมบังคับ ขึ้นรถเสียเถอะ เจ้าหญิงไม่รู้หรือดึกดื่นอย่างนี้เดินต๊อกต๊อกคนเดียวมันไม่ปลอดภัย ใครมาฉุดเข้าป่าจะว่ายังไง ฉันก็ไปกับมันไม่เห็นแปลก บูชิต รู้ว่าหญิงสาวประชด เขาจึงพูดกับหญิงสาวอย่างใจเย็น เอาละ เจ้าหญิงไม่แปลก แต่ผมก็รู้สึกแปลก และไม่ต้องการให้เกิดเรื่องชนิดนั้นขึ้นกับเจ้าหญิง ฉันคิดว่าคุณหลีกทางฉันดีกว่า คุณจะไปไหนก็รีบไปซะเถอะ เจ้าหญิง ผมต้องการพูดกับเจ้าหญิงให้รู้เรื่องเท่านั้น ผมไม่มีเจตนาจะดูหมิ่นเจ้าหญิงเลยนะ โปรดอย่าโกรธผมเลย เขาเน้นเสียง ฉันไม่มีเรื่องจะพูดกับคุณ แล้วไม่มีธุระอะไรจะโกรธคุณ หลีกทาง เจ้าหญิงเข้าใจผมผิดแน่ๆ ผมต้องการจะพูดให้เจ้าหญิงเข้าใจเท่านั้นว่าผมมีความรู้สึกอย่างไรต่อเจ้าหญิง ผมไม่มีเจตนาจะลบหลู่เกียรติ ฉันยังไม่ได้พูดสักคำ ใช่ครับ เจ้าหญิงไม่ได้พูด แต่ผมเดาออก ผ่านโลกมาขนาดนี้แล้วเดาความรู้สึกแค่นี้ไม่ออกก็แย่ เชิญขึ้นรถเถอะครับ จะได้ไปถึงบ้านเร็วๆ อย่าลืมว่าผมนะเจ็บนะครับ ประโยคท้ายของเขา ทำให้หญิงสาวได้คิด เขาเจ็บสะบักสะบอมจากการต่อสู้กับไมมาแล้ว ถ้าเธอไม่ยอมขึ้นรถ เขาคงจะยืนแกลวอ้อนวอนอยู่เช่นนี้ นะครับขึ้นรถ จะได้พักผ่อนหลับนอนเร็วๆ ผมจะต้องไปหาหมอด้วย สงสัยปากกับจมูกจะต้องเย็บ รู้สึกมันแตกมากเหลือเกิน หญิงสาวเดินไป โดยไม่ปริปากพูด บูชิตเดินนำหน้าไปเปิดประตูรถคอยท่า พอหญิงสาวก้าวขึ้นไปนั่งเรียบร้อย เขารีบปิดประตูรถ แล้ววิ่งอ้อมไปเปิดประตูขึ้นนั่ง และติดเครื่องอย่างรีบร้อน เหมือนเกรงว่าหญิงสาวจะเผ่นลงจากรถไปอีก บูชิต จับตาอยู่บนผิวถนน และเร่งความเร็วจนเข็มบอกความเร็วเคลื่อนไปอยู่ที่เลข120จึงคงความเร็วไว้ในระดับนั้น กระทั่งรถข้ามสะพานห้วยเสนง เท้าของเขาจึงแตะเบรกลดความเร็วลง และทำลายความเงียบขึ้น หายโกรธผมหรือยังครับเจ้าหญิง หญิงสาวมองหน้าเขาก่อนตอบ ทำไมถึงเข้าใจว่าฉันโกรธ บอกแล้วไม่มีเรื่องอะไรจะต้องโกรธ เจ้าหญิงเข้าใจผมผิด ผมไม่มีเจตนาจะดูหมิ่นน้ำใจ หรือเกียรติของเจ้าหญิงเลยแม้แต่น้อย ผมต้องการพูดความจริง ผมรักเจ้าหญิงด้วยสมองด้วยหัวใจ และด้วยความจริงใจ ส่วนเจ้าหญิงจะเชื่อหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ทำเหมือนฉันเป็นหญิงข้างถนน ลากขึ้นรถยนต์แล้วจะทำยังไงก็ได้ หญิงสาวระบายความขุ่นใจออกมา เอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ ผมไม่มีเจตนาดังเจ้าหญิงว่าเลย จอดรถข้างทางทำไม ผมเห็นว่าเหมาะสำหรับผมจะพูดกับเจ้าหญิง2 ต่อ 2โดยไม่มีคนอื่นเห็น จะได้ไม่มีเสียงคอรหานินทาภายหลัง เผื่อมีคนเห็นล่ะ บังเอิญมีคนรู้จักขับรถผ่านมาเห็นฉันกับคุณจอดรถในที่มืดและเปลี่ยวอย่างนั้น จะเข้าใจว่ายังไง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ออกจะซวยไปหน่อย แต่ผมว่าเจ้าหญิงกับผมคงไม่ซวยถึงขนาดนั้น เขารับและบอกตามตรง คุณพูดเอาแต่ได้ไม่คำนึงถึงอีกฝ่ายว่าจะเสียหาย ถ้าเป็นอย่างนั้นผมต้องขออภัยเพราะนึกไม่ถึงจริงๆ ฉันเป็นแม่ขาก็จริงแต่ไม่ง่ายถึงอย่างนั้นหรอก นี่แหละเขาว่าคนเราต่อให้ฉลาดยังไงถ้าไม่เฉลียวย่อมผิดพลาดได้ แต่เรื่องนี้ผมว่าเหมือนสีเท้ายังหลูพลาด เจ้าหญิงต้องให้อภัยผม หญิงสาวไม่ตอบ ทุกสิ่งทุกอย่างผมเปิดอกพูดจนหมดสิ้นแล้ว พูดอย่างตรงไปตรงมาไม่มีปิดบังอำพราง มันเป็นความแท้จริง ไม่มีอะไรจริงยิ่งกว่านี้แล้ว บูชิดกล่าวเหมือนจะย้ำความเดิม อุสาเทวีซ่อนความรู้สึกดีใจไว้ใต้สีหน้าอันเคร่งขรึม แต่ก็ยังระแวงว่าจะเป็นการแซงพูด จึงไม่ปิปากโต้ตอบ เธอนึกไปถึงท่าทางของเขา เมื่อวันเดินทางไปบุรีรัมย์เมื่อครั้งกระโนน ครั้งนั้นเขาเป็นคนยิ้มแย้มและแทะโลม ทำให้เธอเข้าใจว่าเขารักเธอ แต่ภายหลังได้อ่านจดหมายของเขาที่มีถึงคำเพ็ญแล้ว ความรู้สึกนั้นได้หายไปจากหัวใจ อุสาเทวีคิดว่าตัวเองเป็นคนยากจน เขามีตำแหน่งงานดี มีฐานะร่ำรวย คงไม่สนใจคนอย่างเธอ ถ้าจะสนใจคงจะเห็นเป็นเพียงดอกไม้ข้างทาง เด็ดดมเล่นเหลียวขว้างทิ้ง เธอจึงหันไปสนใจความรักของปลัดใหม่ ผู้รักเธออย่างหลงไหลเป็นเวลานานมาแล้ว ทว่ายังไม่ทันไร ไม่ก็มีอันเป็นอีก เป็นโจร และได้ไหมฝาเป็นเมียเสียแล้ว อุสาเทวีคิดว่าโอกาสที่เธอจะมีความรักบนผืนแผ่นดินไทย หมดไปแล้ว ก็มีอันมีเหตุให้มีเหตุการณ์อย่างวันนี้เกิดขึ้น ไหมฝารู้ความในใจของเธอดี จึงหาทางให้เธอได้กระทำบางอย่างเพื่อให้บูชิดเกิดประทับใจ แต่การกระทำของเขาเธอยอมรับไม่ได้ ถูกละ เธอรู้สึกรักเขาอยู่ ทว่าการกระทำของเขา ชวนให้เข้าใจ ว่าเขาจะแสดงความรักข้างถนนลนแคม เป็นไปไม่ได้ เธอจะมอบความรักให้ผู้ชายแถวข้างถนน บัดสีบัดเถลิงเกินไป สำนึกบางอย่างบอกหญิงสาวว่า ตัวเธอใช่ต่ำต้อยจนเกินไปนัก เงินจำแนกคนออกไปหลายจำพวกก็จริง แต่เงินไม่ควรจะมีคุณค่าเกินความดีงาม ความจริงพิสูจน์ให้เห็นแล้ว คนดีเท่านั้นสามารถอยู่ยงคงกระพันคู่ฝาคู่ดิน กาลเวลาไม่อาจทำลายได้ ด้วยอาวุธหรืออำนาจบาดใหญ่ก็ไม่อาจจะลบเลือนได้ รถจอดที่หน้าหลานอย่างนิ่มนวล วันหลังผมจะมาเยี่ยมครับเจ้าหญิง บูชิดกระซิบ หญิงสาวมองสบตาเขา แล้วตอบเบาๆขอบคุณค่ะ แล้วก้าวลงจากรถโดยไม่หันไปมอง เพิ่งจะ5 ทุ่ม ผู้คนในหลานยังมีอยู่ แต่บางตามาก พอหญิงสาวก้าวเข้ามาในหลาน ต่างหันมองเป็นจุดเดียว อุสาเทวียิ้มกระแขกที่ขุนหน้า เดี๋ยวเดินเลยขึ้นไปยังห้องพักชั้นบน หัวหน้าพนักงานต้อนรับหญิงเดินตามขึ้นไปรายงาน คนของนายเลือดมาทานอาหารตั้งแต่หัวค่ำ ป่านนี้ยังไม่กลับเลยค่ะ ท่าทางเมามาก มีอะไรหรือเปล่า อุสาเทวีถาม ไม่มีค่ะ ดิฉันมาเรียนให้ทราบไว้ เดี๋ยวฉันจะลงไป ขอเวลาอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวสักครู่ คุณมาเหนื่อยๆไม่ต้องลงไปหรอกค่ะ คุณพักผ่อนดีกว่า ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไร ไปดูความเรียบร้อยซะเถอะ ระวังไว้อย่างอย่าให้คนของเรามีเรื่องกับคนของนายเลือด เมื่อกี้มันมองตามหลังคุณตาเป็นมันเชียวค่ะ ช่างเขาเราหากินทางนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น อย่าถือสาเลย ค่ะ ไม่มีใครแสดงอะไรหรอก เมื่อสักครู่มันลูบสะโพกเด็กของเรา พวกบอยยังเฉย แต่รู้สึกว่าเริ่มจะหมั่นไส้เจ้าสี่คนนั้นแล้ว รีบลงไปเถอะห้ามพวกเราอย่าให้ใจหลอน ให้พวกผู้ชายเสิร์ฟก็แล้วกันนะคะ ทำไปตามปกติดีกว่า ไม่งั้นเขาจะหาว่าเรารังเกียจ ที่นี้จะมีเรื่องกันแน่ มันยิ่งคอยหาเรื่องอยู่ อาจจะจ่ายหมัดแทนเงินก็ได้ อุสาเทวีหัวเราะให้เป็นเรื่องขัน หัวหน้าพนักงานต้อนรับหญิงกลับลงไป ทันใดนั้นเองหนึ่งในสี่ซึ่งคอยจ้องมองทางอยู่แล้ว พอหัวหน้าต้อนรับหญิงก้าวพ้นบันไดขั้นสุดท้าย ก็ส่งเสียงถามอย่างยี่ยวน เฮ้ น้องสาวจ๋า แม่ยอดขบองอิม ทำไมไม่ลงมา จะอบผิวอยู่แต่ในห้องหรือยังไง หัวหน้าพนักงานต้อนรับสาวยิ้มพลางตอบว่า เดี๋ยวลงมากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ค่ะ ดีแต่งให้โป๊โป๊หน่อยหัวใจจะได้ซ่า อีกสามคนหัวเราะชอบใจ เจ้าคนพูดเลยคึกใหญ่ พูดต่ออีกว่า หรือจะต้อนรับไอ้เสือใหม่คนเดียวก็บอกนะ จะได้หรือหลานเอาไปทำคอกหมูเสียให้รู้แล้วเสียเลย ดีเบ้ยหมายยิ่งหายากหรือเอาแถวนี้ไปมั่งก็ดีเอาเสียเดี๋ยวนี้เลยเป็นไง เพื่อนอีกคนสนับสนุน หัวหน้าพนักงานต้อนรับหญิง หลบเข้าไปทางห้องปรุงอาหาร บอยหนุ่มๆเดินออกจากหลานไปเตรอยู่นอกหลาน และแขกอื่นทยอยกันกลับไป จนเหลือแต่สมุนของไอ้เลือดเพียงโต๊ะเดียว และอย่างเงียบเชียบ บูชิดเดินเข้ามานั่งในหลาน เรียกเบียร์มาดื่ม ใบหน้าที่ผ่านการต่อสู้บวมเป่ง และปูดโปหลายแห่ง ทำให้เจ้าสี่คนหันไปสนใจกันพูดซุบซิบ เดี๋ยวเจ้าคนหนึ่งจึงแกว่งปากหาส้นเท้า เฮ้ยไอเสือไปแดกตีนใครมาปากเป็นครุฑเชียว บูชิดหัวเราะฮือๆไม่ตอบ เน่ ถามไม่ตอบ ปากอมสากหรือไง อีกคนถาม แล้วหาปากกันคลืนเคลง อมโคตรพวกมึงสิโว้ย บูชิดหลองตอบหน้าตาเฉย เงียบเป็นเป่าคลก เจ้าสี่คนตาลุกวาว จ้องมองบูชิด เหมือนให้สายตาแดงกำลุกไหม้ล่างบูชิดให้เป็นขี้เถ้าอยู่ตรงนั้น บูชิดทำท่าไม่สนใจ เจ้าคนช่างพูด ขวาแก้วปาหวือผ่านใบหน้าของบูชิด ไปกระทบฝาห้องแตกกลาว บูชิดไม่สนใจ ยกเบียร์ขึ้นจิบ พวกนางเสิร์ฟทั้งหลายตกใจ หลบเข้าไปอยู่ในครัว เดี๋ยวพากันแอบดู ทั้งที่เหนือตัวสั่นเหมือนยืนอยู่กลางลมหนาว นักเลงหรือเว้ย อีกคนหลองขึ้น แล้วโยนแก้วไปตกลงกลางโต๊ะของบูชิดแตกกระจาย อุสาเทวีวิ่งลงมาจากชั้นบน และหยุดมองตรงเชิงบันได แต่เจ้าสี่คนไม่เห็น เพราะมัวสนใจกับบูชิด ซึ่งนั่งเป็นทองไม่รู้หลอน และอาการใจเย็นของบูชิดนั่นเอง ยั่วเจ้าสี่คนให้เต้นเป็นกุ้งเต้น และสบตากัน แล้วถลันยืน อะไรกันคะคุณ อุสาเทวีหลองถามขึ้น เธอหมายใจว่าจะขัดจังหวะไม่ให้เรื่องลุกลาม เจ้าสี่คนเพียงหันมอง แล้วคนหนึ่งเป็นคนตอบ วันนี้เจอนักเลงดี ขอลุ้นหน่อย จะแน่สักแค่ไหน อย่าค่ะ รู้ไหม ปล่อยมันอุสา บูชิดเรียกชื่อหญิงสาวตามที่ชาวบ้านเรียก ให้มันลุ้น อยากดูเหมือนกัน ไอ้กุ๋ยพวกนี้มันแน่แค่ไหน คนของนายเลือดนะคะ นี่คนของนายเลือด หญิงสาวเตือนสติเขา ดีมาก เป็นโคตรไอ้เลือด เหมาะแล้ว บูชิดหัวเราะเหมือนได้ของถูกใจ หมาที่ไอ้เลือดขุนไหวเขาว่ามันเห่าเก่งทุกตัว แต่กัดไม่จริง พอเจอเกือกเข้าหลองเป๋งเพ่นเข้าไปนอนเยี่ยวแตกอยู่ใต้ถุน เจ้าสี่คนฮือเข้า หมายจะลุมกินโต๊ะบูชิดให้แหลกอยู่ตรงนั้น พลิบตานั่นเอง บูชิดถลันยืน พร้อมเก้าอี้ตัวหนึ่งลอยติดมือไปด้วย เก้าอี้ตัวนั้นหวดลงกลางกระบาลเจ้าคนแรกที่ถลันไปถึง เขาอ่อนทรุดลงไป และอีกคนเจอขวดเบียร์โผล่เข้าแสกหน้า แตกเป็นแผลเบอะ เลือดอาบทันตาเห็น หลับกลางอากาศ สโลโมชั่นลงไปกองอยู่บนผืน อีกสองคนชะงัก พลิบตาเดียวเท้าของบูชิดแบกอากาศวาดโผงเข้าที่กรามดังสนัน ไม่มีปัญหา หมอนั่นหล้มตะแคงข้างหล้มคลืน เหลือเพียงคนเดียว เจ้าหมอนั่นเกิดปอดลอยถอยหลังกลูดจะเพ่นหนีทว่าพบบ่อยยืนเรียงลายอุดหน้าประตูอยู่ก็ชะงัก สู้กันก่อนสินักเลง จะหนีไปไหน บูชิดคำราม อ้วไม่ได้ว่าอะไรหรือนะ หมอนั่นหลองลั่นโบกมือวุ่นวาย ค่าอาหารเขาก็ยังไม่จ่าย หรือต้องจ่ายก่อน คุณเลือดจะมาจ่ายเองไม่ต้องกลัว อ๋อไอ้เลือดเหลียงนักเลงหัวไม้ งั้นก็ เท้าของบูชิดไวเหมือนฝ่าแลบ พลิบตาเดียว เสียงดังสนั่น หมอนั่นหัวทิ่มผืนลงไปชักตาตั้ง หูข้างที่โดนเกือกฉีกเป็นแผลเลือดไหลลิน บูชิดยิ้มขลึมๆบอกบ่อยว่า ลากออกไปถึงนอกหลานให้หมด เดี๋ยวหลางเลือดอัปรีเสียเร็วๆ เอาใครสักคนเอาเบียร์มาให้ขวดสิ เมื่อกี้เพิ่งดื่มไม่ถึงแก้ว เขาเดินไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุสาเทวียกขวดเบียร์มาเสิร์ฟด้วยตนเอง ลินส่งให้เขา แล้วนั่งลงตรงข้าม บูชิดยกเบียร์ขึ้นดื่มรวดเดียวเกลี้ยงแก้ว หญิงสาวลินให้ใหม่พลางถามเบาๆ ไม่ได้ไปหาหมอเหรอคะ ไปแต่ต้องรอนานเพราะจะต้องไปปลุกหมอให้ตื่น เลยบอกเขาไม่ต้อง มันแตกได้มันหายได้ สมัยอยู่โรงเรียนแตกมากกว่านี้ บูชิดตอบอย่างไม่ยี่ละ เหลียวเล่นงานพวกนี้ไม่นึกหรือว่าจะมีเรื่องยุ่งไม่จบสิ้น เจ้าหญิงบอกผมไม่ใช่หรือ ไม่ชอบให้พวกกุ๋ยครองเมือง ผมก็อยากจะลองเหมือนกัน อิทธิพลมืดนะมันจะอยู่ยงคงกระพันไปถึงไหน คอยดูไปเงินจะฟาดหัวผมอยู่ไหม บูชิดหัวเราะอย่างเหี้ยมเกรียม พูดต่อไปว่า ผมเรียบร้อยมาพอสมควรแล้ว ต่อไปนี้ผมดับเครื่องชนแหลก จบตอนที่ 43 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ